สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไทยนิวออนไลน์ยังคงเกาะติดอัปเดตอาการป่วยของพระเอกรุ่นเก่าในตำนานอย่างสรพงศ์ชาตรีนะครับที่ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยภาพเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาให้เห็นกันแล้วนะครับว่าเป็นอะไรยังไง โดยทาง สองฝาแฝดอย่างบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยท็อปไทด์นะครับไปเยี่ยม ก่อนที่จะมีอาการสำลักกล้วยน้ำว้าครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยพี่ท็อปพี่ไทด์ก็ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกัน สำลักกล้วยน้ำว้าจนเข้า ICU ไปนะครับสำหรับพี่สรพงศ์พร้อมกับชี้แจงครับว่าพี่สรพงศ์เนี่ยไม่ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งสมองนะครับแต่เป็นมะเร็งที่ปอดครับเนี่ยครับเมื่อวานนี้นะครับสองนักแสดงออกมาชี้แจงแทนครอบครัวของสรพงศ์ชาตรีนะครับอดีตพระเอกชื่อดังนะครับยืนยันว่าไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งที่สมองแต่เป็นมะเร็งที่ปอดครับซึ่งป่วยด้วยโรคนี้เนี่ยมาประมาณ 5-6 ปีแล้วครับและก็รักษาตามอาการมาเรื่อยๆส่วนที่ต้องเข้า ICU เนี่ยมาจากการที่กินกล้วยน้ำว้าเข้าไปแล้วสำลักครับแต่ตอนนี้เนี่ยปลอดภัยแล้ว โดยท็อปและไทด์เนี่ยบอกนะครับว่าย้อนกลับไปก่อนที่มีข่าวมาว่าเป็นมะเร็งสมองเนี่ยเพราะเดี๋ยวจะทำให้แฟนคลับเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็เป็นห่วงกันจริงๆเริ่มแรกเลยที่เคยไปเยี่ยมเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วครับพี่เอกเนี่ยเป็นมะเร็งปอด แล้วก็ตัดปอดที่ด้านออกไปประมาณ 4-5 เซนเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับรักษาตามอาการไปแล้วก็ทำงานได้ตามปกติครับ จนกระทั่งมาปีที่แล้วประมาณกุมภามีนาครับพี่ท็อปพี่ไทด์บอกว่าอาการกลับมาอีกทราบข่าวว่า เพราะว่าภรรยาของพี่เอกเนี่ยโทรบอกว่าพี่เอกไม่สบายก็เลยพากันไปเยี่ยมครับ รู้สึกว่าพี่เอกเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเลยถามว่าจำได้ไหมเขาก็มองหน้าแล้วค่อยๆนึกออกพอจำได้ปุ๊บเรื่องราวเก่าๆก็กลับมาเลยจำเขาจำได้หมด แต่ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงและมะเร็งปอดก็กลับมากำเริบอีกครั้งมีเชื้อกระจายตามร่างกาย และกำลังให้ยาระงับในส่วนที่ กระจายไปนะครับตอนนี้ก็เกือบจะ1ปีแล้วอาการก็ทรงตัวบ้างดีขึ้นบ้างครับเขาบอกแต่ที่เข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่9กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าพี่เอกเนี่ยไปทานกล้วยน้ำว้าที่มีคนฝากมาให้ก็ทานไปแต่ปรากฏว่าไม่ได้กลืนครับเก็บไว้ที่กระพุ้งแก้มพอจังหวะกลืนก็ดื่มน้ำไปด้วยเลยสำลักครับทำให้กล้วยเนี่ยไป อยู่ที่หลอดลมและภรรยาก็ตกใจพาเข้าห้องฉุกเฉินอยู่ ICU เมื่อเช้าที่เข้าไปเยี่ยมหน้าพี่เอกดีกว่าที่ไปเยี่ยมแรกๆสดใสมากแต่ณตอนนั้นเนี่ยพี่เอกยังมีอาการไอ ถ้าพูดแล้วจะไอจะสำลัก หมอเลยให้ยานอนหลับตลอดตอนที่เข้าไปเยี่ยมพี่เอกนอนหลับอยู่นอกจากนี้ครับพี่ท็อปพี่ไทด์ไลฟ์สดเคลียร์ประเด็นข่าวที่ออกมาบอกพี่สรพงษ์เนี่ยเป็นมะเร็งสมองซึ่งทั้งคู่เนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่ความจริงครับความจริงเนี่ยคือเป็นมะเร็งที่ปอดแล้วเชื้อมันกระจายไปตามร่างกายไม่ได้เป็นที่สมองณตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นเรื่อยๆตลอดถ้าไม่สำลักอาหารป่านนี้ก็จะนอนอยู่บ้านรักษาตามอาการครับน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถที่จะพูดได้หน้าตาสดใสและเดินเหินได้ปกติ อยากจะฝากบอกแฟนๆของพี่เอกสรพงศ์ว่าอย่าได้วิตกกังวลเลยเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งที่สมองเพราะความจริงแล้วเนี่ยไม่มีมะเร็งที่สมองแต่เป็นมะเร็งที่ปอดและมีเชื้อกระจายนิดหน่อยรักษาอาการตามปกติสบายใจคลายกังวลได้ วันนี้ตอนที่ไปเยี่ยมเครื่องช่วยหายใจถอดออกแล้วอาการปกติอีก 2-3 วันถ้าคุณหมอดูอาการแล้วอาจจะกลับบ้านได้ครับ สำหรับมะเร็งที่ปอดอาจจะทำให้ภาวะในร่างกายไม่ปกติพี่เอกจำได้แต่ช้าหน่อยยาที่รักษามะเร็งเนี่ยอาจจะมีส่วนทำให้เบลอๆช้าลงหน่อยจดจำอะไรจะต้องใช้เวลาแต่หมอบอกว่าถ้าเป็นมะเร็งที่สมองจริงๆเนี่ยไม่เกิน1 เดือนก็ไปแล้วแต่ถามว่ามีไหมมะเร็งกระจายไปทั่วเลยอาจจะมีแต่เป็นส่วนน้อยมากที่อาจจะไปตามร่างกายแต่ที่หนักๆเลยคือที่ปอดซึ่งพี่สรพงษ์เนี่ยก็รู้ตัวเลยทำให้ถอนตัวจากการเล่นละครเดี๋ยวถ้าหายแล้วจะกลับบ้านได้ตนเองก็จะไปไลฟ์สดพูดคุยกับพี่สรพงษ์ให้แฟนๆเนี่ยทราบกันทั้งนี้ยังมีการเปิดเผยภาพของพี่สรพงศ์ชาตรีนะครับจากเพจข่าวสารเมืองสมุทรปราการ V2 เนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วซึ่งก็มีสีหน้าและร่างกายที่ปกติแข็งแรงแม้ว่าจะดูซูบผอมลงไปบ้างแต่ก็สดใสไม่เหมือนคนป่วยตามที่นักแสดงสองฝาแฝดนะครับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยได้บอกในงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้จริงๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกสรพงษ์นะครับกลับมาหายเร็วๆวันนะครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ